ขอขอบคุณเพจผู้แปลที่อนุญาตให้นำมาพากย์และอ่านก่อนใครได้ที่เพจและเว็บเลยนะครับ ทิ้งไว้ใต้คำอธิบายและเม้นต์
เออ เออ ฮิเนะฮิชา ตอนนี้แม่กำลังลำบากอยู่ พวกเราต้องช่วยแม่แล้วนะ หา แล้วจะช่วยแม่ยังไงดีล่ะ งั้นก็ รวมพลังพวกเราทั้งสามคน แบบนี้พวกเราก็คงจะช่วยแม่ได้แล้วสินะ อ่ะ อ่ะเริ่มไม่ถึง
ช่วงนี้คุณครูดูไม่มีแรงทำงานเลยแฮะ หรือเป็นเพราะไม่ได้กินอาหารดีๆกันนะ
โอ้ท่านฮินะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ มาซื้อของกับเด็กๆเหรอคะ
เฮ้อ อ๋อ ฟูกะนี่เอง มาได้พอดีเลย มีเรื่องจะถามหน่อยน่ะ
เออ คุณครูคงหมดพลังงานสินะ
เออ เลยอยากจะรู้ว่ามีอาหารอะไรบ้างที่ทำให้กลับมามีพลังงานอีกครั้ง
เออ งั้นก็แปลว่าคุณครูพลังงานไม่พอสินะ งั้นก็ต้อง
คืนนั้น หอยนางรม กระเทียมย่าง ข้าวหน้าปลาไหล มื้อเย็นในวันนี้ นี่หมายความว่า อ้อ รู้เหตุผลแล้วล่ะ
ฉันก็แค่แนะนำเหมือนเมื่อก่อนเองเท่านั้นนะ
ฉันก็ไม่รู้สรรพคุณของอาหารด้วยสิ